สูตรปัญหา
ก็ตอนเธอถามว่าเราจะ
กับความต้องการ
ได้เป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่
ภาษาอังกฤษคือสูตร pain point ฮะสูตรนี้ใช้ได้ตลอดกาลสูตรนี้ขายดีสูตรนี้ขอบอกวาทะลูกขายขอบอกสูตรนี้สุดยอดสูตรนี้เกิดมาพร้อมแม่ค้าออนไลน์สายขายสายมันเอาไปใช้กันเพราะอะไรครับเพราะว่าในออนไลน์คนซื้อจากปัญหาเขาเข้ามาเลื่อนฟีด TikTok นอกจากความสุขแล้วคือเลื่อนมาเอาวิธีการแก้ไขปัญหาแล้วเราเมื่อไหร่ก็ตามเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาเราสามารถตอบสนองความต้องการเขาได้ขายดีไหมขายดีดังนั้นสูตรนี้ครับมันจะมีทั้งหมด7 step ด้วยกัน7ขั้นตอนด้วยกัน เดี๋ยววันนี้จะใครอยากสร้างตัวตนก็จะมีแต่สูตรให้ตั้งใจฟังนะ7ขั้นตอนพูดตามนะ7ขั้นตอนนะ7ขั้นตอนนะฮะสูตรขายดีนะ7ขั้นตอนอัดคลิปเนี่ยให้ได้100บ้านพันบ้าน7ขั้นตอนอัดคลิปให้ได้100บ้านพันบ้าน พันบ้านเลย นะพันบ้านเลยบอกเลยนะฮะอย่างน้อยสุดมันมีความหวังฮะ นะอยากให้คุณได้สมดังที่หวังเราหวังเงินหวังทองก็ต้องได้ดีไหมดีไม่ดีบอกเลยทำไมครับดีหน่อยสิดีสักครั้งเลยค่ะดีดีครับคุณขาดีจริงๆนะครับดังนั้นอ่ะตัวแรกเลย มันเริ่มต้นเวลาเปิดคลิปให้เราเปิดคลิปกับความต้องการเปิดคลิปจากปัญหา เริ่มต้นคลิปครับขั้นตอนที่1ครับคือการเปิดคลิปห้ามเปิดด้วยคำว่าสวัสดีห้ามเปิดด้วยความเงียบ ห้ามเปิดด้วยอะไรต่างๆให้เปิดคลิปด้วยปัญหาหรือความต้องการ เปิดคลิปด้วยปัญหาหรือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ พี่กำลังมองหาสิ่งนี้อยู่ใช่ไหมครับเปิดคลิปด้วยปัญหาหรือความต้องการแต่ให้ใช้เสียงสอง เสียงสองคือตื่นเต้น มันตื่นเต้นมันเร้าใจ ตื่นเต้นน่ะ นะเสียงแบบของความตื่นเต้นแบบโห มาแล้วครับมาแล้วครับ ใคร คุณพ่อบ้านที่กำลังมองหาสุภาพบุรุษคุณสามีคุณภรรยามองหาเนี่ยสาวๆที่แม่บ้านที่กำลังมีปัญหาแม่บ้านที่กำลังมีปัญหา แม่บ้านที่กำลังมีปัญหา เปิดด้วยความตื่นเต้นดังนั้น นี่คือเปิดด้วยปัญหาเปิดด้วยความต้องการคีย์ของมันคือว่าให้เอาปัญหานั้นเป็นปัญหาระหว่างเป็นปัญหาระดับชาติ ปัญหายิ่งใหญ่เงินยิ่ง ใจมันยิ่งสั่นจำของคำครูไว้ ปัญหายิ่งใหญ่ใจมันยิ่งสั่น นะ ปัญหายิ่งใหญ่ใจมันยิ่งสั่นฮะ สั่นฮะปัญหายิ่งใหญ่ใจมันยิ่งสั่นสั่นเพราะอะไรฮะโหแบบเฮ้ยอยากใช่อยากซื้อ ดังนั้นเวลาเปิดคลิปให้พูดตามนี้มันมีสูตรอย่างนี้ครับ เวลาเปิดคลิปจะใช้สูตรนี้เปิดนะอัดคลิปนี้จำไว้นะฮะคลิปทุกคลิปต้องมีคนซื้อดังนั้นให้เริ่มต้นจากนี่ครับขออนุญาตเขียนด้วยลูกหมึกสีน้ำเงิน นะฮะพูดด้วยจากลูกค้าก่อน คำว่าลูกค้าไม่ใช่คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาไม่ใช่แบบนี้นะครับลูกค้าคือให้เราแทนด้วยฮะแทนลูกค้าแทนด้วยนะฮะถ้าเป็นสาวๆหนุ่มๆพ่อบ้านแม่บ้านนะฮะสาวๆหนุ่มๆพ่อบ้านแม่บ้านลูกค้าของเราคือใคร แทนลงไปครับ สาวๆหนุ่มๆพ่อบ้านแม่บ้านผู้สูงวัยคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับลูกเล็กเด็กแดงนะครับสาวๆหนุ่มนะครับอันดับแรกใช้คำนี้เลยนะฮะ ที่กำลังมีปัญหา ปัญหาอะไรไม่รู้ที่กำลังมีปัญหาและปัญหาอะไรใส่เข้าไป อย่างเช่นว่า สูตรนี้ครับลูกค้าที่กำลังมีปัญหา หรือลูกค้าที่กำลังต้องการ เดี๋ยวครูเขียนให้ ลูกค้านะครับต้องใส่คนนะฮะ ที่กำลังต้องการ พี่ใช่ไหมฮะที่กำลังต้องการ ต้องการ อะไรต้องการลดหุ่นต้องการหน้าสวยต้องการหน้าใสต้องการเสื้อผ้าต้องการอะไรต่างๆเพื่อ แต่คีย์ตรงเนี้ย มันจะมีต่อพี่ ใช่ไหมครับที่ต้องการลดหุ่นอันนี้ไม่ได้พี่ สาวสาวคนไหนฮะสาวสาวคนไหนสาวสาวคนไหนที่ต้องการที่จะลดหุ่นเพื่อมันต้องมีเพื่อที่จะไปเที่ยวทะเลครับเพื่อที่จะ เจ้าสาวที่เราหุ่นต้องการเพื่อที่จะแต่งงานเพื่อที่จะไปอวดเพื่อนเพื่อที่จะลดความประมาทเพื่อที่จะงานต่างๆต้องมีเพื่อดังนั้นหลายคนพลาดตรงนี้นะ คุณพ่อบ้านแม่บ้านนะที่กำลังต้องการ ขายของได้ที่กำลังต้องการเสื้อผ้าเพื่อเอาไปแจกพนักงานฮะคุณมนนะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือแม่ทีมต่างๆที่กำลังต้องการเสื้อทีมฮะเพื่อที่จะเอาไปสร้างไปแจกให้กับพี่ทุกที่ทำงาน มันต้องมีเพื่อ ดูแบบนี้ได้ นายหน้า TikTok ทุกคนนะนายหน้า TikTok ที่กำลังต้องการรายได้นายหน้า TikTok ที่กำลังต้องการรายได้เพื่อที่เราจะเอาไป ให้กับลูกให้กับครอบครัวฮะที่กำลังต้องการ ที่กำลังมีปัญหาที่กำลังต้องการแต่กำลังต้องการจะต้องมีคำว่าเพื่อด้วย คำว่าเพื่อเนี้ยมัน work นี่คืออย่าง ลูกค้าที่กำลังมีปัญหา นะกำลังมีปัญหาอะไร นะครับ เดี๋ยวเขียนให้ละเอียดดีไหม มันไม่พอขอเขียนหน้าใหม่แคปหน้านี้ไว้ก่อนได้ไหม แคปหน้านี้ไว้ก่อนได้ไหม แคปหน้านี้ไว้ก่อนได้ไหม เอาอย่างเงียบสิทุกคนอย่างเงียบได้ก็คือได้อาจจะเขียนหน้าใหม่แคปไว้ก่อนนะเขียนก่อนอันนี้คือสูตรแรก เอาไปใช้ถ้าไม่ได้ผลมาด่าครูโอเคป่ะ infinity ค่ะได้ค่ะอู้คำว่า infinity เดี๋ยวครูขายของก่อนดีกว่า ขายของดีกว่าเดี๋ยวครูสอนตรงนี้เสร็จสอนตรงนี้เสร็จจะมีของดีให้กับทุกๆคนเลย ได้ค่ะแคปแล้วค่ะเดี๋ยวครูเขียนให้ใหม่เดี๋ยวเพราะว่ามันต้องมีต่อท่อลูกค้าที่กำลังมีปัญหาสาวๆที่กำลังมีปัญหา เคยได้ยินคำนี้ไหมแต่ เราเคยพูดแบบนี้ในคลิปไหมเคยแต่ทำไมหนูขายไม่ได้ เพราะหนูลืมประโยคต่ออย่างเช่นนะครับคุณแม่บ้านเนี่ยที่ต้องการนะที่ต้องการมีรายได้ นะครับนี่ต้องการมาทำรายหน้าที่ ใครที่ต้องการอยากให้คลิปมียอดวิว เราพูดแบบนี้แต่เราลืมตัวเนี้ยตัวที่ขายได้คือประโยชน์ต่อตรงนี้ เดี๋ยวพี่เขียนให้ละเอียดนะฮะ